กลับไทยมาร้องหมอลำ แชร์สนั่น ลิซ่า แบล็กพิงค์ไม่ต่อสัญญา เพียงเพราะว่าอยากอยู่ค่ายครูไพบูลย์ เชื่อว่าแฟนคลับชาวไทยและทั่วโลก ต่างลุ้นและจับตาอนาคตของลิซ่า แบล็กพิงค์ในเรื่องของสัญญากับต้นสังกัด วาย จี ที่ยังคงพูดคุยกันหาบทสรุปไม่ได้ ขณะเดียวกันก็มีข่าวเล่าลือออกมาสารพัดว่ามีบริษัทต่างประเทศต่างยื่นข้อเสนอ ดึงลิซ่าไปร่วมงานด้วยค่าตอบแทนมหาศาล และมีแนวโน้มว่าลิซ่าจะเซ็นสัญญาโกอินเตอร์ล่าสุดก็มีเรื่องราวที่ฮาฮาชวนอมยิ้มในโลกออนไลน์ เมื่อเพจตลาดล่างอัปเกรดโพสต์ภาพลิซ่า แบล็กพิงค์กับครูไพบูลย์แสงเดือน ที่มีข้อความระบุว่า ข่าวลือจากวงใน ลิซ่าไม่ต่อสัญญา วาย จี เพราะอยากกลับมาทำงานที่บ้านเกิด ค่ายครูไพบูลย์ นอกจากนี้ยังเขียนแคปชั่นอีกว่า วงในเขาบอกมาค่ะ พวกเธอ พีคไปกว่านั้น ครูไพบูลย์ก็ยังเข้ามาคอมเมนต์ด้วยความตลกซึ่งก็ทำเอาเพจแซวว่า นี่นะคะ คอนเฟิร์มจากเจ้าของค่ายแล้วนะคะ ว่าลิซ่ามาแน่ แค่รอแต่งเพลง ซึ่งครูไพบูลย์ก็ได้แต่ขำกลิ้ง ขณะที่แฟนๆ ต่างก็เข้าไปคอมเมนต์แซวกันอย่างสนุกสนาน